จะกินข้าวมองไปเห็นห่านหลุด ว้าย ไปจับห่านกัน สวัสดีจ้า มาแล้วจ้า มาแล้วจ้าเพื่อนๆ มา โอ้ย กว่าจะได้กิน เย็นหมดอีกแล้ว แต่ไป ตอนชิมอร่อยอร่อย ตอนนี้อร่อยไหมล่ะเนี่ย <laughs> มัวแต่ไปล่า ไปไล่ห่านเข้าบ้าน หลุด ไอ้ฝนตกแล้ว ไอ้นั่นมันล้ม ยังอร่อยอยู่เหมือนเดิม ต้นหอม ต้นหอมไทยเราด้วยเนี่ย คนอยู่ต่างแดนได้กินอะไรที่มันเป็นของไทยนะ มัน ถ้าใครไม่ได้อยู่ต่างแดนไม่รู้หรอก <laughs> มันมีคุณค่าทางจิตใจ ว้าย ต้นหอมไทย ถั่วไทย ผักชีใบเลื่อย ไทย มะระไทย ข้าวคั่วเอง พริกคั่วเอง พริกปลูกเอง หอมปลูกเอง ได้ยินแค่บรรยายก็ฟินแล้วใช่ไหมล่ะ เออ ยายยังไม่เคยกินเนาะ เขาบอกว่าเอาไปแกงอ่อมอร่อย ยอดมะระ ใบมัน ใบมัน พูดถึงในตู้ในบ้านอ่ะ กินได้หมดนะ ในบ้านผักมันอ่อน ไม่ต้องยอดเลย มันกินได้หมดเลยเนี่ย มันแบบนี้เลยอ่ะ มันไม่แข็งอะนะ มันไม่โดนแดด เอา ดูดิ เมื่อกี้ว่าจะเอาโครงไก่มากิน ไม่ได้เอามา ว่าจะเอาโครงไก่ ว่าจะเอาไข่ต้ม ผลสุดท้ายไม่ได้อะไรมาเลย แค่นี้ก็อร่อยแล้ว พี่หมื่นเอาไอ้นี่ไปกินเมื่อกี้ ทิ้งไว้มันสุก ลูกแพร ปลาซาบะเนื้อมันนิ่ม มันไม่เหมือนปลาทูเนาะ กระเทียมดอง กระเทียมเราเอง ดองเอง เชื่อไหม <coughs> ตั้งแต่ติดโควิดนะ นานแล้ว กี่ปีแล้ว ลิ้นกับจมูกยายไม่ค่อยรับรสเด้อ ใครรู้จักยาอะไรบอกให้ยายกินหน่อย ลิ้นรับรสมันคือมันไม่ 100% อะนะ น่าจะ 50-50 หรือเปล่า เนี่ย เหมือนยายกินเนี่ย หอมเนี่ยนะ ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ไม่ได้กลิ่นรสชาติของหอมเลยอะ ตอนแรกก็นึกว่าหอมมัน เอ๊ะ มันเป็นอะไรมา มันเอามาปลูกเมืองนอก <laughs> เออ แซ่บ มะระไม่ค่อยได้กิน กินใบมัน ใบมันอร่อยกว่า อยากให้เห็นเพื่อนๆ <laughs> ยังไม่ได้ลุกไปไหนหรอก พอกินน้ำเสร็จก็ พอกินน้ำเสร็จปุ๊บ แล้วก็มาเปิดโทรศัพท์ดู เปิดดู นู่นมั่งนี่มั่ง มือก็กินไป ผลสุดท้าย <laughs> ผลสุดท้ายก็ไม่เหลือ กินแบบมีความสุขนะ ถ้าเราถ่ายคลิปเราต้องแบบ มันช้าๆ ไม่ได้เนาะ มันกินช้าไป แล้วเวลามันก็ยาว มันกินแล้วมันก็ต้องคอยมองกล้องคอย มีคนเคยบอก ชอบยายอยู่ <coughs> แต่ว่า กินทำไมต้องมองกล้อง เออ เราไม่ได้กินเฉยๆ เนาะ ถ้าเรากินไม่ได้ถ่ายคลิปแล้วก็กินแบบธรรมดาธรรมดานะ อันนี้กินถ่ายคลิปมันก็ต้องมองกล้องนะ ไม่มองกล้องแล้วจะมองอะไรล่ะ ใช่ไหม มันก็ต้องมอง มันตรงนู้นเลอะหรือเปล่า ตรงนี้เลอะหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ถ้าเราแบบไม่ได้ถ่ายคลิปเราก็กินแบบอย่างมีความสุข <laughs> ไป แค่นี้แหละ ไม่เหลือ ไม่เหลือ บายบายรอบสอง <laughs> จ้าหมด ไม่เหลือ จ้าไม่เหลือ